ณดินแดนอันไกลแสนไกล เหล่าเทเลทับบี้ออกมาวิ่งเล่น
1
1
2
2
3
3
4
4
Teletubbies.
ถึงเวลาสนุกแล้วสิ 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 ถึงเวลาสนุกแล้วสิ
Tinky Winky,
Tinky Winky,
Dipsy, La La,
La La,
Po, Teletubbies.
Teletubbies.
Say hello. Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies.
Teletubbies, big hug.
อ้าว เทเลทับบี้หายไปไหนแล้วล่ะ
เอ๊ะเออ เอ๊ะเออ
ทิงกี้วิงกี้
เดฟซี่
ลาลา
พ่อ
อ๋อ
โอ้
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี สวัสดี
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 มาดูกัน
เร็ว ไบอันจะเล่านิทานให้เราฟัง
สวัสดี
หนูชื่ออาลานี่
หนูชื่อลีอา
ผมชื่อฟิสแซม
ผมชื่อไบรอัน ผมจะอ่านนิทานเรื่อง Cuddle อุ้งเท้าน้อยๆให้ฟังกัน นี่คือ Cuddle นี่คือบ๊อบบี้ บ๊อบบี้อยู่กับลุงเจฟและป้าดอท วันหนึ่ง บ๊อบบี้จะออกจากบ้านไปโรงเรียนเนอร์เซอรี่ เขาวางหมี Cuddle ไว้บนเตียง bye bye Cuddle เขาบอก ลูกแมวทิบบี้ค่อยๆคลานเข้ามาในห้อง เขาซุกตัวข้างๆ Cuddle และร้องเบาๆอย่างมีความสุข เพ้อ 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 ทิบบี้ เห็นด้ายเส้นหนึ่งโผล่ออกมาจากอุ้งเท้าของ Cuddle มันเข้าไปดมกลิ่น ดม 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 พยายามใช้อุ้งเท้าจับ จับ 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 มันใช้ฟันกัดไว้แล้วดึง ดึง ดึง มันดึงแรงมากจนคัดเดิลตกลงมาจากเตียง ตุบ พอบ๊อบบี้กลับมาถึงบ้าน เขาเห็นอุ้งเท้าคัดเดิลเปิดออก ของข้างในหลุดออกมาหมด บ๊อบบี้ตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่ต้องกลัวป้าดอทพูด เดี๋ยวป้าจะรักษาให้เอง ป้ารับไปเอาอุปกรณ์เย็บผ้าพลาสเตอร์ และผ้าพันแผลมาแล้วอุ้มมันขึ้นมาบนเตียง ตอนนี้ป้าและบ๊อบบี้กำลังใส่ของกลับเข้าไป พวกเขาไม่ทันสังเกตเห็นทิบบี้เขี่ยม้วนด้ายลงจากเตียง ด้ายหายไปไหนแล้ว ป้าพูดแปลกจัง คัดเดิลพูดกับตัวเอง ผมรู้ว่าใครทำ ป้าดอทเริ่มใส่ของเข้าไปอีกครั้ง และไม่ทันเห็นว่าทิบบี้มาเอาผ้าพันแผลไปจากเตียง ผ้าพันแผลหายไปไหนนะ ป้าพูด แปลกจริง คัดเดิลพูดกับตัวเอง ผมรู้ว่าใครทำนี่ไงอยู่ที่พื้นนี่ไงครับบ๊อบบี้พูด ป้าดอทก้มลงไปดูจึงไม่ทันเห็นทิบบี้กำลังจ้องไปที่พลาสเตอร์โธ่เอ้ยป้าพูดพลาสเตอร์หายไปไหนนะแปลกจริง คัดเดิลพูดกับตัวเอง ผมรู้ว่าใครทำดูทิบบี้สิครับบ๊อบบี้หัวเราะทิบบี้มีพลาสเตอร์ติดอยู่ที่จมูกเหมียว เหมียว เหมียว ป้าดอทซ่อมอุ้งเท้าของคัดเดิลเสร็จแล้ว เสร็จแล้วป้าพูด เสร็จแล้วบ๊อบบี้พูด พอบ๊อบบี้นั่งลงเพื่อทานชา เขาระวังคัดเดิลอย่างมากบนโซฟา ไม่คิดเลยว่าอุ้งเท้าคัดเดิลจะเป็นแบบนี้ คัดเดิลพูดกับตัวเอง ผมรู้ว่าใครทำทิบบี้แอบมองอุ้งเท้าของคัดเดิลแอบเลียแล้วรีบไปนอน มันร้องครางด้วยความสุขเพ้อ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  Cuddle มีความสุขมาก และบ๊อบบี้ก็มีความสุขมากเช่นกัน จะให้อ่านอีกรอบไหมฮะ
ดี
ดีค่ะ
ฮะ ดีค่ะ
ดีค่ะเอาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คราวนี้ ต้องมาช่วยกันเล่าด้วยนะ
นี่คือ Cuddle นี่คือบ๊อบบี้ บ๊อบบี้
ใช่ บ๊อบบี้อยู่กับลุงเจฟ และป้าดอท
ป้าดอท
วันหนึ่ง บ๊อบบี้จะออกจากบ้านไปโรงเรียนเนอร์เซอรี่ เขาวางหมี Cuddle ไว้บนเตียง bye bye Cuddle เขาบอก ลูกแมวทิบบี้ค่อยๆคลานเข้ามาในห้อง เขาซุกตัวข้างๆ Cuddle และร้องเบาๆอย่างมีความสุข เพ้อ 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 ทันใดนั้น เขาสังเกตเห็นด้ายเส้นหนึ่งโผล่ออกมาจากอุ้งเท้าของ Cuddle มันเข้าไปดมกลิ่นดม
ดม
ดมดม พยายามใช้อุ้งเท้า
จับ
จับจับ
จับ
จับ มันใช้ฟันกัดไว้แล้วดึงดึงดึง
ดึง
ดึงดึง
มันดึงแรงมากจน Cuddle ตกลงมาจากเตียง
ตกลงจากเตียง
ตุบ
ตุ๊บ ตุ๊บ
ตุบ พอบ๊อบบี้กลับมาถึงบ้าน เขาเห็นอุ้งเท้า Cuddle เปิดออก ของข้างในหลุดออกมาหมด บ๊อบบี้ก็เลยตะโกน ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ด้วย
ช่วย
ช่วย
ช่วยด้วย
ด้วย
ด้วย
ไม่ต้องกลัวป้าดอทพูด เดี๋ยวป้าจะรักษาให้เอง ป้ารีบไปเอาอุปกรณ์เย็บผ้า
พลาสเตอร์
พลาสเตอร์
ไปเอาพาสต้า
และผ้าพันแผลมา แล้วอุ้มมันมาขึ้นบนเตียง ตอนนี้ป้าและบ๊อบบี้กำลังใส่ของกลับเข้าไป พวกเขาไม่ทันสังเกตเห็นทิบบี้
ทำม้วนได้ตกลงจากเตียง
เขี่ยม้วนเทปลงจากเตียง ด้ายหายไปไหนแล้วป้าพูดแปลกจัง
แปลกจังเลย
Cuddle พูดกับตัวเองผมรู้ว่าใครทำ
ผมรู้
ผม
ผมรู้
ว่า
รู้ว่า
ว่าใคร
ใคร
ใคร
ท
ท
ทำ
ำ
ำ
ป้าดอทเริ่มใส่ของเข้าไปอีกครั้ง และไม่ทันสังเกตว่า ทิบบี้เอาผ้าพันแผลไปจากเตียง ผ้าพันแผลหายไปไหนนะป้าพูดแปลกจริงๆ
แปลกจริงๆ
จริ ง
จริง
เกาหัวหนึ่งที
Cuddle พูดกับตัวเอง
ผมรู้ว่าใครทำ
นี่ไงอยู่ที่พื้นนี่ไงครับบ๊อบบี้พูด ป้าดอทก้มลงไปดู จึงไม่ทันเห็นทิบบี้กำลังจ้องไปที่พลาสเตอร์ โถ่เอ้ยป้าพูด พลาสเตอร์หายไปไหนนะแปลกจริง Cuddle พูดกับตัวเอง
แปลกจัง
Cuddle พูดกับตัวเอง ผมรู้ว่าใครทำ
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 ดูทิบบี้สิครับบ๊อบบี้หัวเราะ ทิบบี้มีพลาสเตอร์ติดอยู่ที่จมูก เหมียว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 
เหมียว เหมียว
ป้าดอทซ่อมอุ้งเท้าของ Cuddle เสร็จแล้ว เสร็จแล้วป้าพูด เสร็จแล้วบ๊อบบี้พูด พอบ๊อบบี้นั่งลงเพื่อทานชา เขาระวัง Cuddle อย่างมากบนโซฟา
ทิบบี้แอบอยู่หลังเก้าอี้
ใช่ เขากำลังรอจังหวะมาที่โซฟา ไม่คิดเลยว่า อุ้งเท้า Cuddle จะเป็นแบบนี้
Cuddle พูดกับตัวเองผมรู้ว่าใครทำ
ทิบบี้แอบมองอุ้งเท้าของ Cuddle แอบเลีย แล้ว รีบไปนอน มันร้องคราง ด้วยความสุข
เพ้อเพ้อ
เพ้อเพ้อ Cuddle มีความสุขมาก และบ๊อบบี้ก็มีความสุขมากเช่นกัน โอ้โห Cuddle บอก bye bye
bye
bye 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 bye
เอโอ
วันหนึ่งณดินแดนเทเลทับบี้ มีใครทำทับบี้คัสตาร์ดหกเลอะเทอะ
โอ้ใครทำทับบี้คัสตาร์ดหกเลอะเทอะ
ใคร
ใครอะใครอะ
ใครทำเนี่ย
ทิงกี้วิงกี้ไม่ได้ท
ทิงกี้วิงกี้ไม่ได้ท
ำดิปซี่ก็ไม่ได้ท
ดิปซี่ก็ไม่ได้ทำ
ลาล่าไม่ได้ท
ลาล่าไม่ได้ท
ำแล้วใครทำล่ะ
ใครทำนะ ใครทำนะ ใครทำใครทำนะ ใครทำอ่ะใครทำอ่ะใครทำ
วันหนึ่งณดินแดนเทเลทับบี้ มีใครกินทับบี้โทสต์หกเลอะเทอะเต็มไปหมดเลย
ใครกินทับบี้ทอสหกเลอะเทอะไปหมดเลยใคร ใคร
ทิงกี้วิงกี้ไม่ได้ทำ
ทิงกี้วิงกี้ไม่ได้ทำ
ดิปซี่ก็ไม่ได้ทำ
ดิปซี่ก็ไม่ได้ทำ
ลาล่าไม่ได้ทำ
ลาล่าไม่ได้ทำ
แล้วใครทำกันนะ
ใครทำนะใครทำ
ใคร ใครทำ
ใครทำ
ใครทำใครทำ
วันหนึ่งณดินแดนเทเลทับบี้ ใครสักคน นอนหลับอยู่บนเตียง
ใคร
สักคนนอนหลับอยู่ที่เตียง ใครอ่ะ
ทิงกี้วิงกี้ไม่ได้ทำ
ทิงกี้วิงกี้ไม่ได้ทำ
ดิปซี่ก็ไม่ได้ทำ
ดิปซี่ก็ไม่ได้ทำ
ลาล่าไม่ได้ทำ
ลาล่าไม่ได้ทำ
แล้วใครทำล่ะ
ใครทำนะ ใครทำนะใครอ่ะใครอ่ะ
กันนะ
ใครกัน
ใครอ่ะ
ใครทำ
ใครอ่ะ
ใครทำ
โพ
โพ
กันนะกันนะ
เทเลทับบี้รักโพ
รัก
โพ
และ teletubbies รักกันมาก
เอ๊ะเอ๊ะโอ
เอ๊ะโอ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่ ไม่
บายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บายบายดิปซี่
บายบาย
บายบายลาล่า
บายบาย
บายบายโพ
บายบาย
จ๊ะเอ๋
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 ไม่
ไม่
บายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บายบายดิปซี่
บายบาย
บายบายลาล่า
บายบาย
บายบายโพ
บายบาย
ตะวันลับขอบฟ้า เทเลทับบี้บอกลาบายบาย
บายบาย บายบาย
บายบาย
บายบาย
บายบาย